ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอ ระบบ ปรับ โวลต์นะครับ ปรับโวลต์โดยใช้ MOSFET หรือ IGBT ก็ได้นะครับ มาคุมแรงดันขาออกของ บอร์ดตู้เชื่อมนะครับ เพื่อทำการปรับแรงดัน สามารถนำไป ชาร์จแบตหรือจะ นำไปควบคุมมอเตอร์ DC ได้นะครับ โดย แรงดันจากสวิตช์ แรงดันจากบอร์ดตู้เชื่อมนะครับ จะมาอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ โดยประมาณนะครับ 60 โวลต์ ก็ ใช้ โมดูลตัวนี้นะครับ VR 1 ตัวนะครับ R fill R tick นะครับ จะเป็น MOSFET หรือ IGBT ก็ได้ นะครับ โดยผ่าน VR ตัวนี้ จะรับไฟบวกจาก output ของตู้เชื่อมมานะครับ ผ่าน R 2.2K อีกตัวหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นแรงดัน output นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับ แรงดันของ บอร์ดตู้เชื่อมอยู่ที่ 50 เกือบ 60 โวลต์นะครับ เราลองปรับดู 1 โวลต์นะครับ ดูที่มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นขาออก ถ้าแรงดัน switching ดูที่มิเตอร์แรงดันตู้เชื่อมนะครับ แรงดันของบอร์ดตู้เชื่อมดูที่ มิเตอร์เข็มนะครับ 2 โวลต์ 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์ 6 โวลต์ 7 โวลต์ 8 โวลต์ 10 โวลต์นะครับ 11 12 13 เราจะปรับไปได้จนถึงแรงดันสูงสุดนะครับ 63 โวลต์นะครับ output ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อเราต่อโหลดนะครับ แรงดัน ก็จะลดลงนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น เราไม่ได้ปรับแต่งบอร์ดนะครับ หรือ บอร์ดตู้เชื่อมที่ทำการปรับระบบ Auto Detect Volt นะครับ เมื่อท่านปลดโหลดออกแรงดันก็จะดีดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะอาศัยหลักการเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะตกน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองจ่ายโหลดดู อันนี้ 63 นะครับ ผมหลอดไฟ 100 วัตต์นะครับ เป็นโหลด test ให้ดูว่าแรงดันจะตกเหลือเท่าไหร่ขณะมีโหลด นะครับ แรงดันสูงสุดได้ที่52นะครับ ก็หายไปประมาณ10โวลต์ นะครับสมมติเราปรับลดแรงดันลง ดูนี้นะครับไม่เกี่ยวนะครับ บอร์ดตู้เชื่อมยังจ่ายแรงดันมาปกตินะครับเพราะไม่ได้ทำการดัดแปลงนะครับ ลิมิตกระแสก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรปรับเล่นได้เหมือนเดิม ครับ ก็ลดแรงดันลงมานะครับ ครับ30โวลต์0หาปรับใหม่1โวลต์2โวลต์4 5 6 7 8ถ้าชาร์จแบตก็จะอยู่ประมาณ14 15 16นะครับ ชาร์จไปหรือเราจะชาร์จแบต24เราก็ตั้งไป24โวลต์นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้24 25 26นะครับ ถึง หรือจะชาร์จที่36นะครับ ก็เร่งไปให้เลย36ไว้ ก็จะชาร์จแบต36โวลต์ได้นะครับ40โวลต์นะครับ48 49 50 51 52สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หมุนเล่นได้นะครับ ครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนนี้ผมปิด ชุด control หน้าตู้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้จ่ายโหลดดูที่แรงดันนี้นะครับ60โวลต์กว่านะครับถ้าผมเร่งไปนะครับ สังเกตดูนะครับ เข็มตู้เชื่อมจะทำการปรับแรงดันตามโหลดนะครับ 75โวลต์แล้วนะครับ ปรับไปสุดนะครับจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ75ครับอันนี้มันเป็น ระบบของ Auto Detect Volt ที่ เราทำการโมโมใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แรงดันมันจะสวิงนะครับเมื่อมีโหลดนะครับตู้เชื่อมจะสั่งจ่ายพันออกมาเพิ่มแรงดันนะครับ เพื่อทำการชดเชยเรื่องกระแสนะครับ มุดผมลดโหลด output ลง โดยการลดแรงดัน output ครับแรงดันตู้เชื่อมก็จะหล่นมาที่60โวลต์เหมือนเดิม ครับ อันเนี้ย ช่างโมตู้หลายๆคนไม่รู้นะครับ ไม่เคยศึกษานะครับ ได้แต่ทำตามกันมานะครับ ดีดขึ้นมา 70 โวลต์อีกแล้ว ครับ พอลดแรงดัน output ปุ๊บ โวลต์ตกไปเหลือที่ 60 โวลต์เหมือนเดิม พอเร่งแรงดันมาปุ๊บ มีโหลด แรงดันของบอร์ดตู้เชื่อมก็ปรับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 70 โวลต์ ง่ายๆนะครับ วงจรไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับ เพลินตัวนี้มันเสียนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 4 ตัวนี้ ตัวนี้ลอยขาไว้ มีแค่นี้นะครับ มี R fill มี R trig มี VR นะครับ ต่อ bypass ไฟ DC จากตู้เชื่อมลงกาว แล้วก็มี R drop 2K อีกตัวหนึ่ง ง่ายๆนะครับ สำหรับงานควบคุม ไฟ output จากตู้เชื่อม โดยที่เรา ไม่ต้องดัดแปลงตู้เชื่อมนะครับ หรือจะ ทำแล้วเอาไปใช้ควบคุมมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้แป๊บนึง เดี๋ยวผมเอามอเตอร์มาต่อให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถควบคุมมอเตอร์ได้ มาต่อกันนะครับ มอเตอร์มาแล้ว ผมจะลองปรับแรงดันให้ดูนะครับ ถ้า <coughs> ไม่ได้นำไปใช้งานในโหมดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เอาไปใช้งานในโหมดควบคุมมอเตอร์ ควบคุมแสงสว่างอะไรได้นะครับ ที่ใช้ไฟไม่เกิน 60-70 โวลต์นะครับ 3 โวลต์แล้วนะครับ 5 โวลต์นะครับ 9 โวลต์ มอเตอร์เริ่มหมุนแล้วนะครับ แรงดัน ของ switching ก็ เริ่มปรับขึ้นตามโหลดนะครับ ยกโวลต์ขึ้นตามโหลดนะครับ แรงดันของบอร์ดตู้เชื่อม ขออภัยพูดผิดบ่อย มุดผมเร่งไปเรื่อยๆจนสุดแรงดันที่ทำได้นะครับ 63 โวลต์ นะครับ แรงดันของบอร์ดตู้เชื่อม 70 โวลต์กว่านะครับ อัพขึ้นมา ครับ แรงดันนี้ก็แตะ ใกล้ๆ 70 โวลต์ มดผมค่อยๆลดแรงดันลงมา เหลือศูนย์ปุ๊บ ก็จะแตะอยู่ที่ประมาณ 62-63 โวลต์นะครับ ว่าตู้เชื่อมเราทำการปรับ Duty Cycle เพื่อชดเชยกระแสกับแรงดันนะครับในการอาร์คนะครับ ถ้าเราปรับปุ๊บ ขึ้นมาตามเลยนะครับ แรงดันตกคร่อมโหลดเพิ่ง2โวลต์เองแต่แรงดันของบอร์ดตู้เชื่อมปรับมารอแล้ว70นะครับ ก็เร่งไป70กว่านะครับ ลองดูเข็มให้ดีนะครับ ขึ้นไปเกือบ80นะครับแล้วก็ดาวลงมาค้างที่70กว่า ลองสังเกตเข็มดีๆนะครับ นะครับ ขึ้นไป80กว่าเลยนะครับ ก็ปรับไปหมุนเล่นไปได้นะครับ ไม่มีอะไรไม่บึ้ม ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายสำหรับ ท่านที่ต้องการจะ modify ชุดต่อไฟหน้าตู้ไปใช้งานนะครับโดยสามารถปรับแรงดันได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้เฟสหรือใช้ IGBT นะครับ วงจร trig เฟส trig IGBT ธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลย เพิ่มเติมมาก็ R-fill นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ